โอเคครับผม กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ดัง LumiairCH คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือมาเล่นเพกาซัสมัดดาวตกนะครับผมไม่ใช่ไอสัตว์ นะครับ วันนี้ผมมาเล่นวอคาดนะครับ ในตำแหน่งของออฟเลนให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าวอคาดมาเป็นยังไงนะครับ ก็ จำไม่ผิด patch ไหนไม่รู้นะครับวอคาดเนี่ยมัน buff มานะครับถ้าจำไม่ผิดนะตอนที่มันขึ้นมาแล้วก็ควงเนี่ยมันจะเด้งเลือดนะครับเอ้ยมันจะแบบอันนี้เลือดเยอะขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ในวันนี้เราจะมาเล่นวอคาดนะครับผมเป็นสายล้วงนะครับ ก็จะเล่นแบบ แบบสุดชีวิตอะแบบล้วงยันบ่อลอดยันแข้งนะครับนะก็จะไม่เน้นไอ้ฟาดมาดิครับมาลอดตีเป็นไงกูโดนปาดทูดาเมจไปหนึ่งทีนะครับ ก็จะเน้นอ่าไม่ได้เน้นแบบสกอร์เท่หรือเอาเท่อะไรปั๊บปั๊บโดนอีกหนึ่งทีตี ตี ตีไอ้สัตว์ตีเอาไม่กลับ ไม่กลับอย่างนี้ เอ้ย ปั๊บ execute เป็นไง เจอวอคาดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับผมโดนไปหนึ่งทีไอ้สัตว์ นะครับ ก็จะเน้นเป็นสายล้วงอย่างเดียวเลยนะครับแบบล้วงยับล้วงยับกันเลยทีเดียวนะครับผมเอามังกรก็หนึ่งทีอ่านเต็มหนึ่งสเต็ปไอ้สัตว์มาดิ ครับ ควักเอายีนี้ก่อนเลยละกันนะครับเลือดน้อยดีปั๊บลงมาพุ่งเรียบร้อย skill สอง นะครับผม สำหรับ combo ของ ไอ้นี่ก็จะเป็น skill สองแล้วก็กด skill หนึ่งครับ ก็จะเป็นการ burst ที่ค่อนข้างแรงนะครับก็ ทำยังไงก็ได้ให้มึงกด skill สองโดนอะแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็จะ combo combo อะไรได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับวอคาดนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งเขาบอกผมนะครับว่าเออพี่ครับ ช่วยลดการพูดจาหมาไม่แดกหน่อยนะครับ ก็ผมก็ต้องขอโทษน้องคนนั้นจริงๆนะครับคือบางทีมันเป็น feeling ในการเล่นนะครับผมนะผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบพูดจาไม่ดีหรอกครับนะ ก็ต้องขอโทษจากใจจริงนะครับผมนะ มาเลยครับผมจังหวะนี้ skill สองไปเรียบร้อยครับ เจอ ระยะพันเมตรพี่ก็ปาโดนนะครับผมเซริก้าว่าไงซาดตี ตี ตี execute เป็นไงไอศาสตร์มาอีกทีนึงเรียบร้อยโอ้โห โคตรโหดนะครับสำหรับวอคาดอิสราเอลนะครับผมเอาไปลองเล่นกันดูนะครับ สำหรับเซต item เดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้นะครับ จริงๆเป็นเซต item ที่ผมเจอมานะก็ไม่รู้มันดีหรือเปล่านะครับผมนะ ก็จะลองเล่นกันดูนะครับเซต item ของวอคาดที่ผมออกในวันนี้นะครับเอาไปลองเล่นกันเลยนะครับผมโกงแน่นอนนะครับผมนะ นะครับ โอเค มาดิซัดอืมเป็นไงนะครับผมสลับมารอดนะครับ แล้วก็สามารถสู้มารอดได้ค่อนข้างดีนะครับวอคาดก็เป็นตัวที่ เอ่อตายยากนะครับผม อืม ulti ปั๊บเรียบร้อยนะครับผม ลงก่อนนะครับไม่ลงกูตายนะผมจังหวะนี้นะครับ นะ ก็ขาดก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะ เอาวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดล้างกันก่อนละกันนะครับ ulti มาแล้ว ดูงานงานงานมันลดไอ้สัตว์ ควง ควงไปหนึ่งทีเป็นไงปั๊บ อืมเรียบร้อยนะครับคือถ้าเราใช้ skill สองแล้วก็ฆ่าอะไรได้เนี่ยมันจะ reset skill สองให้เราทันทีนะครับ skill สองไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับโดนที่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมโอ้โหจะตายนะครับผมนะ เดี๋ยวเรารอดักนะครับน่าจะมีไอ้นี่มาปั๊บ skill สองเรียบร้อยอือเป็นไงครับผมเรียบร้อยครับกูโดนซับฆ่าครับจะเลิน โอ้ นะครับหน้าไข่หน้าเกินไปนิดนึงนะครับผมนะโอเคออโอนิอาร์มนะครับทำให้เรานั้นแรงนะครับ นี่ก็จะเป็นเซต item นะครับก็จะเป็นสเปลโรงิโนโอนิอาร์มแล้วก็จะเป็นเอ่อขวาด slow นะครับแล้วก็ไอ้นั่นอีกอย่างหนึ่งอะไรเอจิตบอกว่าจำไม่ผิดนะครับอะไรไม่สักอย่างนี่แหละปั๊บ อืมนะครับ จริงๆผมนึกว่ามันไม่โดนนะเมื่อกี้มันกดโล่ทันนะครับผมนะสำหรับทางของอ่าตัวอะไรวะ มาเลยครับเบกาซัดมาแล้ววู้ว้าว ฟัม ฟัม skill สักตัวเออแค่นั้นแค่นั้นแหละนะครับ นะก็วอลคาไซผมนี้ก็ไม่ต้องเน้นล่อนะครับเน้นค่าตัวที่อ่า ที่มีประโยชน์ของฝั่งศัตรูนะครับถ้าเราได้เนี่ยเราก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับผมนะ ตัวที่เป็น damage หลักของฝั่งศัตรูนะครับถ้าเราฆ่าได้เราก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับผมเข้ามาจังหวะนี้นะครับพวกกูจะตายนะผมต้องลงมาก่อนนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมนะตี execute ไปหนึ่งทีนะ execute ทำไมก็ไม่รู้นะครับผมนะกลับมาก่อนละกันไอ้ซาดนะครับ <laughs> นี่กูทำอะไรวะเนี่ยนะครับผมนะขอโทษจริงๆจากใจจริงนะครับเดี๋ยวกลับมาก่อนนะครับผมนะ โอ้โหกูจะแพ้ไหมเนี่ยจังหวะนี้ขี่มาคุยซัดเข้ามาครับผมนะ อืม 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 ลงมานะครับผม skill สองปั๊บปั๊บเรียบร้อยโอเคกลับก่อนละกันนะครับเกือบตายนะผมนะจัดไปสิบตัวนะผมตายสอง assist ไปสองนะครับผมนะสำหรับทางของวอลคลาดนะครับ โอเคเราก็มากับช่องก่อนละกันนะครับผมนะต่อไปออกเป็นดาบแดงนะครับผมเพื่อเพิ่ม damage ให้แรงนะครับ แรงทะลุนรกกันเลยทีเดียวนะครับผมนะสำหรับทางของวอลคลาดนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับวอลคลาดถ้าจบได้ก็จบเถิดนะครับอย่าไป late game เลยนะครับผมนะ late game เนี่ยวอลคาดมันทน damage ไม่ค่อยไหวนะครับคือขี่ม้ามาปั๊บปั๊บปั๊บกูตายนะครับผมนะเด้งเลือดไม่ทันหรอกครับ สมมติ damage มันก็เออมาเลยครับเนี่ยเห็นไหมคุณจะตายห้าอีกแล้วนะครับ skill สองไป โอ้โหมันเป็นการลอกนะครับนะ ไม่งั้นเราได้แล้วนะครับผมนะ อันนี้จ่ายไปสิบตัวนะครับผมนะเดี๋ยวกลับบ้านก่อน นะครับ โอเค นะครับผมถ้าเกิดผมพูดจาไม่ดีนะครับหรือพูดจาที่มัน ค่อนข้างหมาไม่แดกนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับผมนะ ก็มันเป็น feeling ในการเล่นนะครับก็ขอโทษจริงๆนะครับผม โอเคเราเจอรับชมกันต่อนะครับ เหมือนจะมีประเด็นนะครับอย่าเราไปซ้อนนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมไอสัตว์ ตายไปหนึ่งตัวนะครับเอามึงก็ยอมแพ้ไหมอ่ะ มึงมีแล้วคอคาดระดับประเทศมึงยังยอมแพ้อีกเหรอไปไงไปก่อนเลยเพกาซัสมาครับจังหวะนี้ควรไปหนึ่งทีสองทีสามทีโคตรแรงสี่ทีโคตรแรงห้าทีจังหวะนี้แบะป้อมก็เข้ามาสิครับยันปงยันป้อมด้วย skill ไปปั๊บปั๊บเรียบร้อยอีกทีหนึ่งมาตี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 ยันป้อมก็ไม่กลัวก็มาเลยครับอือหือไปไงอือหือ สลับวัวคาดนะครับป้อมเปิ้มไม่กลัว quad kill mega kill ไม่มี quad kill อย่างเดียวไอ้ซาด นะครับผมนะ ก็ตอนนี้จับไปสิบสี่ตัวนะครับผมเวลสิบสี่ assist สี่นะครับตายสามนะครับผมนะน่าจะตายอีกสัก ตัวหนึ่งนะครับผมมันจะได้เป็นสิบสี่ สี่ สี่นะครับผมนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะหลังเกมแล้วนะครับอย่างเราเน้นดันก่อนละกันนะครับเพราะว่า นะเพราะว่าการคิวเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะครับ เน้นป้อมเท่านั้นในการไอ้ดันป้อมเท่านั้นนะครับที่เป็นทุกอย่างของชีวิตนะครับ โอเคนะครับผม ก็วอคาดเอาเขียวก็ดีนะครับผมนะก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ตอนนี้แต่เกมนี้ไม่ได้ออกเขียวนะครับ เอ๊ะหรือจะออกดีวะรอดูก่อนละกันนะครับอืมปั๊บ อืมอืม โอเค ยังไงมึงเปิดกูตาปลาหมึก ไปเลยเพื่อน กูตามจังหวะนี้เรียบร้อยครับปลาหมึกถอยมาแล้วนะครับผมในวันนี้เข้าไปควรหนึ่งทีครับเรียบร้อยกูตายแล้วผม <laughs> เออลืมลงไม่ทันอ่ะเรียบร้อยเพื่อนกูจบเกมเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยครับกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมนะ <laughs> โอเคผมนะครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับที่คลิปหน้ามาเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนละครับบ๊ายบายเจอกันครับผมบ๊ายบาย